ตอนการชนอันแสนยิ่งใหญ่ อย่านะ โห สต็อป ในฐานะที่กูเป็นสภา หลายครั้งแล้วนะ ที่มึงอ่ะ ส่งจดหมายไปหาพี่พันธุ์ว่าพี่ไทยหน้าเหี้ย โอ๊ยอีห่าเดือนดอยนภาอีกแล้ว ไปใช้ตู้อื่นดีกว่า มึงลองสิ ไปตู้อื่นเท่ากับว่ามึงเข้าห้องปกครองอ่ะ ใช่ กูจะไปบอกครู พวกมึงดูตรงนั้นสิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ว่าสิไปหา
โห คนอะไรสวยกว่านางฟ้าเนี่ย สวยจังเลยครับเนี่ย ไปนอนบ้านพี่ไหม สวย
ขอบคุณนะคะพี่ๆ จุ๊บจุ๊บ โอ้ยเซ็งจังเลยครูใช้มาเผารังผึ้ง อ้า สวยแล้วสิพี่โด อ้า ช่วยด้วยกูไม่อยากตัวบวม
ทำไมเสื้อผ้ากกนเสื้อในกระโปรงกูมันหลวมแบบนี้เหมือนจะหลุดตลอดเวลา
ช่วยด้วยหนิงช่วยด้วยช่วยด้วย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โหใหญ่กว่าแม่มึงอีกอะนะพา ไอสัตว์อีเดือนมึงอย่าจันลี่ได้ไหมอีห่า เชี่ย เออเหตุการณ์อาจจะดูจันรี่ไปหน่อยนิดนึง ที่หนิง ชนกับยูกะ จนกระโปรงกระจายหลุดออกมา ไม่พอ ยูกะ ไป เผารังผึ้งจนผึ้ง มาต่อยจุดที่ดีที่สุดในโลกของหนิงทำให้หอยของหนิงบวมต้องเข้าโรงพยาบาลไปเอาเหล็กในออกจากหอยยูกะเลยปรับความเข้าใจกับหนิง และเขาก็คืนดีกัน
ハカファバ光る空の下、未来へ続く道を歩く。仲間と共に笑顔で進む。学びの扉、ここに開く。風がささやく知恵の歌、心一つに今歌おう。ハカファバンハカファバン、愛と希望の学び屋よ。ハカファバンハカファバン、胸に誇りを抱きしめて。教室の窓に映る夢たち、一歩ずつでも前へ進もう。涙の後に咲く花がある。努力の先に明日がある。優しさは翼、強さは光。手を取り合って空を見上げて。ハカファバンハカファバン、愛と希望の学び屋よ。ハカファバンハカファバン、胸に誇りを抱きしめて。